สนับสนุนโดย เซเว่น อีเลฟเว่น สแตมป่วนสนุก
ในช่วงนี้เราจะเห็นว่าเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะคะ อย่างเช่นที่จีนที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็ประเทศในแถบยุโรปมีลักษณะที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์พายุหรือว่าไฟป่านะคะ และถ้ามองกลับมาในบ้านเราค่ะคุณผู้ชมได้รับอิทธิพลจากปรากฏการณ์เอลนีโญฝนตกก็จริงแต่ว่าหลายพื้นที่เลยเสียงสะท้อนก็คือฝนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะคะ ดังนั้นกันยายนเดือนนี้ค่ะมีโอกาสมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ที่จะมีพายุเกิดขึ้นแล้วก็เติมน้ำในเขื่อนสำคัญเขื่อนหลักของบ้านเรานะคะ วันนี้เราจะร่วมพูดคุยกันกับรองศาสตราจารย์ดรเสรีศุภราทิตย์ท่านเป็นที่ปรึกษาศูนย์วิจัยอนาคตศึกษา Future Tales Lab เอ็ม คิว ดี ซี ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณกัญจนา คุณวรุณวรรณ ท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพครับ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะเริ่มต้นสำหรับสถานการณ์ในบ้านเราก่อนนะคะ
ครับ
เดือนนี้ก็กรมอุตุประกาศเตือนอยู่เรื่องของฝนเพิ่มนะคะ
ครับ
มีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนสำหรับกันยายนนี้ที่จะมีพายุเข้ามาในบ้านเรามีผลกระทบกับบ้านเราแล้วทำให้ปริมาณฝนเนี่ยเติมเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นเขื่อนหลักอะค่ะอาจารย์
ครับ คือฝนที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับ หรือปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นเนี่ย น่าจะมาจากตัวพายุเป็นสำคัญแหละนะครับเพราะว่าถามว่าทำไมที่เป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ว่าปีนี้นะครับเรามีการคาดการณ์ว่าพายุเนี่ยจะเกิดสักประมาณ ยี่สิบเก้า ลูกนะครับ
ค่ะ
แต่เนี้ยเขาเกิดไป
อืม
สิบสอง ลูกละ นะครับ
ค่ะ
เป็นไต้ฝุ่นแค่แปดลูกนะเพราะฉะนั้นเหลืออีก สิบเจ็ด ลูก นะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่สี่เดือนเนี่ยเหลือ
ค่ะ
สิบเจ็ด ลูกนั่นหมายถึงว่าเอาเฉลี่ยเดือนละสี่ลูกก็แล้วกันถ้าพูดง่ายๆนะแต่แน่นอนเขาจะเกิดกันยามากกว่านะครับทีนี้
ค่ะ
ที่ระยะใกล้ตัวเนี่ยนะครับฝนจากพายุซาร่าที่เข้าฮ่องกงเนี่ยนะครับแล้วก็ขณะนี้ลงมามณฑลกวางตุ้งเนี่ยตัวนี้แหละเราจะได้ฝนนะครับเดี๋ยวมันจะเข้าไปทางเหนือของเวียดนามแล้วก็ลาวซึ่งก็ไม่ได้เข้าประเทศไทยนะแต่ว่ามันจะทำให้เกิดร่องฝนซึ่งตก
ค่ะ
แน่นอนจะได้ฝนในภาคเหนือนะครับช่วงประมาณสัก สามสี่ วันเนี้ยนะครับจะได้นะครับทีนี้แน่นอนว่าพอเรามองอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ปีเอลนีโญเนี่ยพายุจะเกิดขึ้นมากกว่าปกติใน ยี่สิบเก้า ลูกอย่างที่ผมเรียนนะแต่ว่าก็จะไม่ค่อยเข้ามาทางฝั่งเอเชียหรือฝั่งไทยมาก
ค่ะ
อืม ค่ะ
นะครับ นั่นคือเราเราพิจารณาจากข้อมูลปีเอลนีโญที่รุนแรงคล้ายกันนะครับ สองห้าสี่ศูนย์ สองห้าห้าแปด เราพบว่าพายุปีห้าแปดนี่ไม่ได้เข้าเลยนะครับปีสองห้าสี่ศูนย์นี่พายุลินดาเข้ามาที่ภาคใต้นะครับที่ชุมพร นะครับเอ่อหรือที่ประจวบนะครับทีนี้
ค่ะ
ดังนั้น แม้จะมีพายุเกิดขึ้นเยอะแต่ว่าผมคิดว่าเราได้สักลูกหนึ่งเราก็ดีใจแล้วเพราะปกติจะไม่เข้านะครับ
อืม
ค่ะ
ในปีเอลนีโญนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คาดว่ากันยาเนี่ยถ้าได้มายุพายุเข้ามาลูกหนึ่งก็จะเติมฝนให้เรา นะได้พอสมควรนะแต่อย่างไรก็ตามต้องอย่าลืมว่า
ค่ะ
เมื่อกี้นะครับคุณกัญจนาคุณวรวรรณก็ก็ได้ให้ข้อมูลไปคือเรายังติดลบอยู่นะ
อืม
ใช่ค่ะ
ณปัจจุบันถูกไหมฮะโดยเฉพาะเราติดลบในภาคเหนือสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ภาคกลางเกือบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ภาคตะวันออกนี่สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
อืม
นั่นคือเข้าที่ติดลบเพราะฉะนั้นกันยาถ้าเข้ามาเติมให้ได้บวกขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้เป็นบวกได้หรือเสมอตัวได้ นะครับเพราะฉะนั้นรวมแล้วทั้งปีเราก็ยังคงติดลบอยู่ นะครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะกระทบกับปีหน้าแหละ นะครับเพราะว่าต้นทุนมันลดลงแน่ในภาคดังกล่าวเพราะฉะนั้นเช่นขณะนี้เขื่อนภูมิพลนะตอนแรกเราเป็นห่วงเขื่อนสิริกิติ์มากปรากฏว่าเขื่อนสิริกิติ์มีน้ำเข้าดีกว่าเขื่อนภูมิพลเขื่อนภูมิพลปรากฏว่าตอนนี้มีน้ำน้อยมากนะครับ
ค่ะ
ประมาณสักเอ่อเข้าใจว่าตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย น้ำใช้การนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอง นะครับเขื่อนสิริกิติ์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะทีนี้มันก็เลยเกินห่วงนะภาคเหนือเนี่ยก็คือหล่อเลี้ยงมาภาคกลางภาคกลางเขื่อนป่าสักนี่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแทบไม่มีเลยนะ
ค่ะ
นะฮะภาคตะวันตกซึ่งเราบอกว่าถ้าน้ำก่อยเข้ามาจะเอาน้ำจากเขื่อนวชิราลงกรณ์เขื่อนศรีนครินทร์มาช่วยตะวันตกก็ไม่ดี สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ เนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับปีหน้าเนี่ยไอไอปริมาณน้ำต่างๆจะส่งผลกระทบปีหน้าเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยเกษตรกรนะข้าวนาปังเนี่ยราคาข้าวก็ดีจะไปบอกเขาของดเขาไม่มีทางงดหรอกเพราะราคาข้าวมันจูงถูกไหมฮะจะ
ค่ะ
ค่ะ
ทำ
ค่ะ
เนี่ยต้องต้องเตรียมการบ้านไว้ล่วงหน้าแหละอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ว่าจะทำกันยังไงเนี่ยเบื้องต้นสถานการณ์เป็นอย่างนั้นก่อนนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับ
ดัง ค่ะอาจารย์เสรีคะดังนั้นแสดงว่าตลอดช่วงฤดูฝนนี้นี่คาดการณ์ว่าพายุที่จะเข้าไทยเพิ่มเติมอย่างมากนี่ก็คือแค่หนึ่งลูกเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ผมว่าอย่างมากลูกเดียวนะครับถ้าตามสถิติในอดีตที่ผ่านมาก็คือการยาเนี่ยน่าจะเข้าสักลูกหนึ่งแต่ไม่รู้ตรงไหนอีกนะครับเข้าตรงถ้าเข้าตรงภาคกลางก็ภาคเหนือก็ไม่ได้เห็นไหมเข้าตรงภาคใต้ตอนบนภาคกลางก็ไม่ได้เห็นไหมเรามาไม่รู้ตรงนี้นะครับครับผม
ค่ะ แล้ว ค่ะ ค่ะแล้วแล้วแนวโน้มปรากฏการณ์เอลนิโญณปัจจุบันนี้เนี่ยค่ะมีความรุนแรงขนาดไหนแล้วแล้วมีโอกาสที่จะรุนแรงมากขึ้นอีกในช่วงเวลาไหนบ้างอะคะ
ครับเออขณะนี้เขากำลังเพิ่มระดับขึ้นนะครับ
ค่ะ
จากปัจจุบันเนี่ยระดับจะคือพูดง่ายระดับอุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง นะครับ แล้วก็เขาจะไต่ไปที่ประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด ในปลายปีนี้ นะฮะทีนี้แน่นอนถ้าเกิน หนึ่งจุดห้า เนี่ยเราก็ถือว่าเอลนิโญรุนแรง นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปเกิน หนึ่งจุดห้า ขนาดไหนนะแต่ระดับที่ผมบอกดังกล่าวคือเป็นระดับเฉลี่ยนะครับ
ค่ะ
บางทีมันอาจจะไปถึงสองก็ได้มีบางแบบจำลองพูดไปถึง สองจุดสี่ เลยอย่างของออสเตรเลียเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้นะครับว่าแรงขนาดไหนทีนี้พอผลทบรุนแรงเมื่อขึ้นแต่ระดับรุนแรงเนี่ยผลทบจะตามมาหกเดือน นะก็คือถ้าเรานับว่าธันวาแต่ระดับสูงสุดนั่นก็คือหกเดือนหลังจากธันวานั่นแหละคือผลทบจะตามมาที่รุนแรงกับเราเพราะฉะนั้นก็ตรงพอดีกับหนึ่งอุณหภูมิจะสูงที่สุดเดือนเมษาอันที่สอง
อืม
ฤดูทำนาปังเกษตรกรจะทำอย่างไรอันที่สามคนในเมืองที่ร้อนจัดๆเนี่ยจะแก้ปัญหากันอย่างไร นะครับในช่วงหกเดือนแรกของปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม
ค่ะอาจารย์คะถ้าเราดูในต่างประเทศตอนนี้ภัยธรรมชาติหลายรูปแบบแล้วก็อย่างเช่นที่กระทบหนักๆนะคะพายุเซาลาซึ่งกระทบกับทั้งที่ฮ่องกงทั้งจีนหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าลักษณะความรุนแรงเนี่ยมีลักษณะของความแรงขึ้นจนทำให้หลายคนตั้งข้อกังวลว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยอาจารย์ให้ข้อมูลในส่วนนี้หน่อยค่ะ
ครับแน่นอนครับว่าสถานการณ์เราติดตามมอนิเตอร์ตลอดเนี่ยเราพบว่าสถานการณ์ณขณะนี้ถ้าเรามองอุณหภูมิที่สูงขึ้นจากในอดีตเนี่ยมันเป็นที่กังวลมากนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนาซาก็ออกมานะฉายภาพเหล่านั้นให้เห็นเขาพบว่าโลกเนี่ยไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนั้นนะครับอุณหภูมิเนี่ยสูงขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับก็คือพูดง่ายเฉลี่ยทั้งโลกแน่นอนอุณหภูมิอาจจะแตะที่ประมาณ
อืม
หนึ่งจุดสอง นะฮะแต่ว่าเราจะเห็นชัดว่าบางพื้นที่มันไปถึงสามไปถึงสี่นะเช่นอเมริกายุโรปแล้วก็อเมริกาใต้นะฮะแถวๆบราซิลแน่นอนว่าประเทศไทยเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดสี่ ก็สูงกว่าเฉลี่ยของโลกนะฮะที่ หนึ่งจุดหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งจุดสอง นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อโลกไม่เจอแบบนั้นเนี่ยมันก็ปั่นป่วนดิถูกไหมฮะแล้วปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเอลนีโญมันมันทำให้มันแรงขึ้นด้วยนะครับดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาทำไมฮ่องกงจึงจึงมีการประกาศเตือนที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์เขาเห็นไหมเขาบอกมาบอกเขาไม่เคยเจอว่าการประกาศในลักษณะอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นจีนก็ตอนนี้เข้ามณฑลกวางตุ้งก็ประกาศเตือนในลักษณะรุนแรงที่สุดในอดีตของเขาเห็นไหมแสดงเห็นว่าจากนี้ต่อไปเนี่ยนาซาให้ข้อมูลว่าอุณหภูมิระหว่าง
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า ถึง สอง องศาจะเป็นอุณหภูมิที่โลกจะเข้าสู่โหมดของหายนะก็คือเขาพูดกันว่าโหมดของหายนะเลยนั่นหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าเราหลีกหนีไม่พ้นเหตุการณ์อย่างนี้นะครับเราจะบอกว่าเราจะคุมอุณหภูมิของโลกไม่ให้เกินสององศาเนี่ยมันยากมากเลยครับคุณกัญจนาคุณวรุณวรรณครับนะครับเพราะว่าการประชุมในโลกร้อนปลายปีนี้เดือนพฤศจิกายนนะเขาก็จะเน้นไปที่เรื่องนี้หนักนะครับถามว่าทำไมมันยากมากเพราะว่าขณะนี้เองเนี่ยทุกคนเนี่ยคิดแต่
ค่ะ
จี ดี พี ของตัวเองนะจะพัฒนา จี ดี พี เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าไม่ลดลงปีละ เก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นั่นคือโหมดหายนะ
ค่ะ
ในขณะปัจจุบันเราปล่อยเพิ่มสององศาต่อปีนะครับทุกประเทศโดยเฉลี่ยนะฮะทั้งโลกแต่เราต้องลบเก้าอ่ะคิดดูเราจะไปยังไงอ่ะงั้นมันต้องคุยกันว่าเอ๊ะจะทำกันยังไงล่ะปลายปีนี้นะครับผมคิดว่าในเมื่อผลกระทบจะมาถึงแล้วรัฐบาลใหม่ที่เข้ามาเนี่ยจะต้องมาดูตัวเองแหละนะมาตรการ adaptation จำเป็นสำคัญสูงสุดสำหรับประเทศเลย adaptation เราจะทำยังไงระบบป้องกันเราจะเตือนภัยให้ประชาชนไงให้ประชาชนเขารู้ตัวก่อนให้เขาปรับตัวให้ได้ให้เขาอยู่กับโลกใบนี้ได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะสำหรับข้อมูลการวิเคราะห์ค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเที่ยงค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางการรับชมออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในทุกรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ